มาแล้วนะครับผมสำหรับร้าน Lawa Bux ที่มีบริการรับกดเพชรเขียว All Star Tower Defense rate 10 และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆ อีก ในราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกสุดๆ ไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ Lawa Bux ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยสำหรับใครที่อยากได้บริการที่ไวมากๆนะครับ ทักปุ๊บตอบปั๊บด้วย rate การกด game pass ที่ rate 12 เลยนะครับ ก็แนะนำที่ร้าน Cougar Store เลยนะครับทุกคนก็มีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map All Star King Legacy Blox Fruits Anime Fighter Simulator หรือว่า map ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป Cougar Store ทักไปเลย เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับ เราน่าจะเป็นทีมสีแบบสีเดียวๆอ่ะสีสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือสีชมพูนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มากับทีมหัวชมพูนะทุกคนซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคนแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเจ๊บิ๊กมัมนั่นเองนะครับเจ๊คนนี้เนี่ยต้องมีนะสำหรับทีมหัวชมพูเพราะว่าหัวเจ๊แกเนี่ยคือเด่นมากนะครับชมพูชัดเจนชัดแจ๋วมากนะขนาดปากแกก็ยังเป็นสีชมพูชุดแกก็ยังสีชมพูนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เอามาไม่ได้นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือสุคุนะนั่นเองนะครับทุกคนในส่วนของสุคุนะเนี่ยก็หัวชมพูเช่นเดียวกันนะเอาจริงนะผมมองดูและทีมนี้แม่งไม่มีใครโหดแม้แต่ตัวเดียวเลยผมโคตรเซ็งเลยครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คืออาคาสะนั่นเองนะครับผมอสูรข้างขึ้นที่ 3 ของเรานะเป็นชายที่โหดมากๆเลยนะในส่วนของอาคาสะนะครับก็มาดูกันว่าอาคาสะจะช่วยทีมได้หรือเปล่า ซึ่งผมเชื่อว่าไม่น่าได้ แล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดในวันนี้นะครับนั่นก็คือโกคูแบล็คพิงค์นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าโกคูแบล็คนั่นเองนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเดียวที่สามารถตีตัวแอร์ให้เราได้นะครับถ้าไม่มีตัวนี้บอกเลยว่าแตกตั้งแต่เริ่มต้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะก็ damage ก็น่าจะช่วยทีมได้สักนิดหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ตัวสุดท้ายครับหัวชมพูของเรานั่นก็คือ Dragon Slayer แห่งไฟหรือว่าแห่งเพลิงนะครับนั่นก็คือนัสสึนั่นเองนะครับตัวแทนจากแฟรี่เทลนะครับทุกคนมาเผาไฟให้กับทีมเรานะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมหัวชมพูเราไม่พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลงหรือว่าว่าวๆหลายยายฮาเราก็ไปเจอกันในด่านเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าทีมนี้เนี่ยจะสามารถไปได้สักกี่ wave นะครับสำหรับใครที่ทายถูกเป็นคนแรกโดยที่ไม่แก้นะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้แม่งรีไปดูได้มันขี้โกงได้อะทุกคนเอาเป็นว่าก็ทายผลกันมาแล้วกันนะใครทายถูกก็ ไม่รู้เหมือนกันแหละเอาเป็นว่าทายมาแล้วกันไปเจอกันในด่านเลยเอ้าเชียร์ไม่ได้ โอเคแป๊บนึงวิ่งใหม่ก็ได้โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในด่านเลยแล้วกันครับทุกคนไปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็แน่นอนวาง speed วะก้อน ลงไปเลยนะครับผมแล้วก็รอตังนะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวแรกที่เราจะวางนะครับโอ้โหโกคูแบ็คพิงค์แม่งวงน้อยเกินปุยมุยคือถ้ามันตีไวมันก็โอเคนะทุกคนอาจจะวางได้แต่ว่าถ้ามันตีช้าเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานะครับผมโอ้บิ๊กมัมก็วงเท่ากันแต่ว่าสุคุนะเนี่ยน่าจะวงดีสุดว่ะเอาเรื่องจะจัดในส่วนของสุคุนะแต่ว่าถ้าที่จำไม่ผิดคือสุคุนะตีช้าป่าวะโอ้โหอาคาสะยิ่งแล้วใหญ่ครับแล้วก็นัสสึเนี่ยเป็นไปได้ครับแต่ว่าได้จริงเหรอวะไม่มั่นใจวะทุกคนอาจจะวางเป็นโกคูแบล็คพิงค์ก็ได้นะเพราะว่าวางทีเดียวแล้วจบอ่ะเดี๋ยวผมลองวางโกคูแบล็คพิงค์ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็พอมีตังค์นิดนึงนะครับผมก็จะวางโกคูแบล็คพิงค์ตรงนี้เลยไอ้เชี่ยปัญหาคือโกคูแบล็คพิงค์ตีเดี่ยวครับทุกคนเราก็จะต้องวางอาคาสะเพิ่มนะครับไม่งั้นเอ้ยไม่ใช่สิวางสุคุนะเพิ่มนะครับไม่งั้นเราก็อาจจะตุยก็ได้นะครับนี่ผมจะวางสุคุนะตรงนี้ละกันนะครับน่าจะเหมาะที่สุดโอ้ทุกคนผมรู้สึกว่าสุคุนะเนี่ยแม่งมาบ่อยว่ะช่วงนี้มาบ่อยมากๆนะครับจนจะไม่รู้จะว่ายังไงนะคลิปล่าสุดก็น่าจะมีสุคุนะด้วยใช่ป่าวะจริงๆแล้วเนี่ยนะผมควรจะต้องเอาโบลอสมาแทนสุคุนะว่ะแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะครับทุกคนระหว่างนี้นะครับผมโกคูแบ็คพิงก็ทำการโจมตีแล้วก็ damage 1,900 แต่ว่าถือว่า damage เนี่ยน้อยมากนะครับแล้วก็อัพทีหนึ่งคือรู้สึกว่ามันเพิ่มวงน้อยมากนะครับทุกคนโอ้โหดูขนาดมีตัวหลุดมันยังตีไม่ทันนะทุกคนดูความกากของมันเนี่ยคือแบบกากเกินปุยมุ้ยอ่ะเธอกากเกินปุยมุ้ยอ่ะอยากจะเป็นคนคุยไม่เกี่ยวละไอ้เหี้ยอันนี้เราก็อัพขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเรื่องตังเนี่ยเราไม่ค่อยได้ fix เท่าไหร่นะเพราะว่าทีมนี้เนี่ยตัวละครมันไม่ค่อยแพงนะครับผมแล้วก็ปล่อยจัดการไปโกคูแบ็คพิงค์ผู้ไร้ประโยชน์ตีใครก็ไม่ตายแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยดูเดี๋ยวรอดูเนี่ยดูมาดาระเอ้ยกาอาระก็ผ่านไปแบบชิวๆโกคูแบ็คพิงค์บอกว่าไปเลยเพื่อนไม่จำเป็นอ๋อทุกคนตอนนี้คือรู้สึกว่าขนาดวาง2ตัวแม่งก็ยังไม่ไหวอ่ะทุกคนอะไรกันวะครับเนี่ยหรือว่าจะต้องให้เจ๊บิ๊กมัมจัดการอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวเจ๊บิ๊กมัมลงมาจัดการให้นี่ครับ AOE แบบทั้งวงไปเลยนะครับโอ้โหรู้งี้คือผมวางเจ๊ตั้งนานแล้วทุกคนไม่ปล่อยให้เจ๊แกโดดเดี่ยวอย่างนี้หรอกโอ้โหเจ๊มาก็คือทุบพื้นเลยครับตอนนี้เจ๊บอกกูไม่ไหวกูจะทุบนี่ครับทุบไปเลยโอ้ตอนนี้คือพอเจ๊บิ๊กมัมเริ่มมาเนี่ยอาการก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับก็คือมอนไม่มีใครที่ผ่านไปได้แล้วนะตอนนี้โดนบิ๊กมัมจัดการหมดนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับโกคูแบ็คพิงเนี่ยผมรู้สึกว่าวงมันเอ้ยไม่ใช่ราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นผมจะอัพมันขึ้นไปเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะให้มันจัดการตัวแอร์นะแต่จริงๆวงเท่านี้จัดการตัวแอร์ได้ป่าวะผมไม่น่าได้อะเอาไปเพิ่มแล้วกันนี่ครับเป็น AOE ดีกว่าน่าจะไหวอยู่นะทีนี้แล้วก็จะได้ดู skill ใหม่ของโกคูแบ็คพิงด้วยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ wave ที่ 13 นะครับนี่ตัวแอร์ก็ได้ออกมาแล้วนะครับโกคูแบ็คพิงก็เตรียมโจมตีแล้วก็เตรียมโชว์ skill กันไปเลยนะครับเดี๋ยวขออัพแป๊บหนึ่งนี่มาแล้วนะครับแล้วก็โกคูแบ็คพิงนะครับเตรียมที่จะ จัดการตัวแอร์แล้วไหนดู skill สิน้องเป็น พุ่งมาแล้วก็ตีมันพุ่งยังไงวะเนี่ยมันเตรียมอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวขอดูชัดๆอ๋อเตรียมดาบนะครับผมใช้พลังออกมาเป็นคล้ายๆอันแหลมๆคล้ายๆดาบนะครับแล้วก็พุ่งออกไปโจมตีนะครับแต่ว่า damage โกคูแบล็คพิงค์คือมึงใส่ off แล้วนะเว้ยใส่ off แล้ว damage ยังแบบอยู่หลักพันอยู่เลยแม่งกากเกินปุยมุยโคตรกากอะทุกคนแล้วก็ตัวแอร์เซตต่อไปมาแล้วนะครับผมก็จะอัพโกคูแบล็คพิงค์ขึ้นไปเลยนะครับนี่ขั้นสุดท้ายนะครับก็จะมี skill ใหม่มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ damage แค่ 22,000เลยจะเชื่อน้อยเกินไปบางทีโอ้โหนี่ครับประมาณนี้เท่อยู่นะเป็น skill โบราณที่ถือว่าเท่พอสมควรนะครับเพราะว่าโกคูแบล็คพิงค์เนี่ยมันมานานแล้วนะทุกคนโอ้โหก็ได้อยู่ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะแต่ว่าวงในการจัดการตัวแอร์ของมันเนี่ยสีหน้าห่วงมากๆครับทุกคนตอนนี้เพราะว่าถ้าโดนตัวแอร์ wave 40 กว่าเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่านะแต่ว่า wave 50 กว่าเนี่ยตัวแอร์เนี่ยแตกแน่นอนไม่โดนแน่ๆเอ้ยไม่ตายแน่ๆครับเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนโอเคแล้วครับที่ wave 19 ตามนัดก็เช่นเคยครับผมเราก็อัพเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อไปเราจะมาดู skill กันนะครับทุกคนซึ่งเราจะไล่มาจากตัวแรกแล้วกันนั่นก็คืออาเจก่อนนะครับเจบิ๊กมัมนั่นเอง skill แรกที่เราเห็นไปนะครับนั่นก็คือการทุบพื้นแบบไม่พอใจของเจ๊แกนะครับแล้วเราก็อัพขึ้นไป skill แกก็จะเปลี่ยนแบบทันควันเลยนะครับตอนนี้ก็มีเป็นการโยนลูกไฟเอ้ยไม่ใช่ดิใช้โพเมทิอุสหรือเปล่าเป็นเมฆไฟของแกเองนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เอาขั้นถัดไปเป็น2นะครับ2ก็จะมีซุดออกมาอีก1ตัวนะครับผมนี่ตอนนี้แกก็มี2ตัวแล้วพลัง2พลังจะเป็นยังไงโอ้โหก็เป็นพายุเพลิงครับตอนนี้แล้วก็สลับกับการใช้ฟ้าผ่านะครับซุดกับโพเมทิอุสนะครับนี่เชี่ยโคตรเท่ skill นี้คือเท่จัดสมกับเป็นเจบิ๊กมัมนะครับที่ออสตาทำมาให้ skill สวยมากๆนะครับผมแล้วก็อัพขั้นสุดท้ายครับสำหรับเจบิ๊กมัมขั้นสุดท้ายจะเป็นยังไงฮะอ๋อใช้เป็นดาบนโปเลียนแล้วนะครับตอนนี้เจบิ๊กมัมแล้วก็ใช้ดาบนโปเลียนฟันออกไปซึ่งดาบนี่แม่งดูทรงกากกว่าไอ้นั่นอีกกากกว่าซุดกับโพเมทิอุสอีกครับทุกคนคือมันไม่ควรจะเป็น skill สุดท้ายผมว่ามันควรจะเป็นแบบรองสุดท้ายซะมากกว่านะครับอะไรของเจ๊แกวะเนี่ยแล้วก็ขายไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวต่อไปเรามาดูที่สุคุนะแล้วกันนะครับผมสุคุนะ skill แรกนะครับก็จะมีไฟรอบๆตัวนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นแหลมๆแล้วก็ยิงออกไปอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับสุคุนะแล้วก็อัพขึ้นไปแล้วก็ขั้นที่3ขีดนะครับก็จะมี skill ใหม่นั่นก็คือ skill ฮะมึงยังยิงไฟอยู่ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็น skill ใหม่นะครับตอนนี้ฟิบนี่ครับออกมาโจมตีแบบนี้นะแล้วก็ไม่มีอะไรอะทุกคนเอาจริงสุคุนะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะแล้วก็ skill นี้วง AOE ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้เป็น อะไรนะ อารามอะไรนะอาสงอะไรนะ เชี่ยลืมได้ไงวะจริงๆผมรู้นะเว้ยทุกคนแค่แบบผมลืมไม่เฉยนะตอนนี้อารามสงซ่อนมารอะไรประมาณนี้แหละทุกคนนี่ skill โอ้โหแล้วก็แม่งเสียงดังมาก เสียงดังโคตรๆนะครับผมขายซูนะก่อนละกันเพราะว่า skill สุดท้ายมันก็จะเป็น skill นี้แหละทุกคนนะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คืออาคาสะนั่นเอง ชายผู้น่าสงสารนะครับอสูรผู้น่าสงสารอาคาสะโอ้โหไอเชี่ยอาคาสะก็เสียง skill โคตรจะดังเลยครับทุกคนตอนนี้ก็ใช้เป็นการเตะนะครับขั้นแรกของอาคาสะแล้วขั้นต่อไปต่อยยังต่อยแล้วนะครับโอเคครับขั้น2ขีดอาคาสะก็จะเป็นการต่อยนะครับแต่ว่าเอ้าทำไมมอนไม่ตายอ๋อ damage น้อยเกินไปมอนเลยไม่ตายโอ้โหเลยจะเชื่ออัพต่อไปแล้วกันนะครับผมที่4ขีดก็มี skill ใหม่กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่า skill จะเป็นไงเป็นการต่อยเหมือนกันครับแต่เป็นการต่อยที่เร็วขึ้นนะครับรุนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของอาคาสะแล้วก็อัพขึ้นไปอีกจนขั้นสุดท้ายก็ skill เดิมนะครับทุกคนไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะฮะแล้วก็ขายไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่นัตสึครับพระเอกของเราพระเอกหนึ่งเดียวในวันนี้ก็จะมี skill เป่านะครับผมเป็นการเผาไฟนะบอกเลยว่ามอนที่โดนไปเนี่ยไม่ตายแน่นอนแต่ว่าต้องอัพก่อน <laughs> ถ้าอัพอาจจะตายนะครับก็เป่าไฟธรรมดาครับตอนนี้นัสสึนี่ก็เป่าปูดปูดออกไปแล้วก็ตอนนี้วงก็ใหญ่ขึ้นนัสสึก็ยังเป็นการเป่าไฟอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่แล้วมอนก็ทยอยโดนเป่าไฟกันแล้วก็อัพขึ้นมาขั้น3ขีดวงก็ใหญ่ขึ้นเป็น AOE นะครับแล้วก็เริ่มหมุนตีนะครับผมนี่เป็น น่าจะเป็นท่าไม่ตายหรืออะไรสักอย่างนะของนัสสึนะครับ นี่ฮะแต่ว่าทีเดียวก็ยังเอามอนไม่ตายเหมือนเดิมครับแล้วก็อัพขึ้นไปจน damage นัสสึอยู่ที่500ครับแล้วก็นี่ฮะมอนที่ออกมาทุกคนก็จะโดนไฟลวกหัวนะครับผมเราก็จะปล่อยให้นัสสึจัดการไปเลยเพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วเราไม่ต้องดูใครอีกแล้วนะครับโอเคเอาเป็นว่าหลังจากนี้ผมก็จะวางนัสสึเลยละกันนะครับทุกคนอยู่ที่ทุกแยกนะมอนจะต้องโดนเผาไฟทุกแยกนะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะสื่อผมก็วางครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะนี่ครับกระจายตัวให้มันติดไฟทุกพื้นที่นะครับโอ้ยตัวแอร์ออกมาแล้วตอนนี้โอ้โหเลือดก็ชิวๆครับโกคูแบล็คพิงบอกว่ากูจัดการได้เพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไว้ใจกูนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมเป็นบิ๊กมัมแล้วกันบิ๊กมัมเจ๊แกวงยังไงนะอ๋อวงแบบนี้เหรอถ้าวงแบบนี้นะครับเจ๊ก็ควรที่จะต้องมาอยู่ตรงนี้น่าจะดีที่สุดนะครับเจ๊แกจะได้แบบตีตรงอย่างเดียวนี่นะทุกคนดูแล้วก็จำไว้น้องโอ้โหทุกคนตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเลยไปนิดนึงว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ที่ต่อไปที่บิ๊กมัมคู่ควรนั่นก็คือไม่มีแล้วแหละก็คงวางตรงนี้แหละทุกคนอีก7ตัวน่าจะคุ้มที่สุดเฮ้ยแล้วก็มีตรงนี้ไงปรับเป็น first ไงทำไมคิดไม่ได้วะไอ้หนุ่มโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของบิ๊กมัมผมคิดว่าผมน่าจะจัดให้เจ๊แกได้คุ้มที่สุดแล้วแหละมั้งนะแล้วก็ตัวต่อไปก็คืออาคาสะอาคาสะเนี่ยมันอยู่ไหนก็ได้เว้ยเพราะว่ามันกาก นะครับผม damage มันน้อยนะครับนี่โอเคครับทุกคนในส่วนของอาคาสะก็วางเสร็จเรียบร้อยนะครับ8ตัวก็วางไว้ประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่า damage มันคือ900อ่ะเอาจริงวางตรงไหนก็ได้อะเนาะไม่ค่อยช่วยทีมเท่าไหร่หรอกแล้วก็หมดยังวะสุคุนะเหลือสุคุนะครับทุกคนสุคุนะเนี่ยวงค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้ละกันขอดูหน่อยซิว่าจะพอดีไหมโอเคครับก็พอได้อยู่แต่ว่าควรที่จะขยับออกมาข้างนอกอีกนิดนึงนี่ครับก็คงได้เท่านี้แหละครับในส่วนของสุคุนะโอเคครับทุกคนในส่วนของสุคุนะนะครับเราก็วางไว้แบบนี้นะครับครบ7ตัวแล้วเอ้ยไม่ใช่ครบ8ตัวแล้วดินี่นะครับผมหลังจากนี้ก็เหลือแค่โกคูแบล็คพิงค์นะครับซึ่งผมก็คงต้องวางไว้ตรงนี้แหละทุกคนเพราะว่าน่าจะ ได้เยอะที่สุดอย่างวะเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นตรงนี้วะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับโกคูแบล็คพิงค์ก็คือบางทีเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราวางข้างหน้าแล้วมอนไม่ตายเนี่ยเราก็อาจจะขายแล้วก็เอามาวางข้างหลังก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราวางไว้ข้างหน้าก่อนจะดีกว่านะครับทุกคนโอเคฮะทุกคนในส่วนของโกคูแบล็คพิงค์ของเรานะครับผมว่าโกคูโรเซ่หรืออะไรก็ตามแต่ที่ถือขวานอยู่ตรงนี้นะครับก็วางครบ8ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้ทีมหัวชมพูของเราก็พร้อมรบกันอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็น่าจะมีปัญหาแค่ตัวแอร์แหละตัวล่างน่าจะช่วยกันจัดการพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็รอดูแล้วกันตอนที่เริ่มมีปัญหาตอนนี้ยังไม่มีอะไร skip ไปก่อนโอเคครับทุกคนตัวแอร์ wave ที่40กว่าก็เริ่มมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเลือดมันก็แค่ 4-5 หมื่น 50,000 เองนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าก็คงจะไปมีปัญหาตอนที่ถึง wave 50 กว่าเลยทุกคนเพราะฉะนั้นก็ปล่อยมันไปก่อนละกันนะครับทุกคนถ้ามันตึงๆกว่านี้เดี๋ยวค่อยกลับมาแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มตึงแล้วเอาจริงตัววิ่งพื้นนี่คือโอ้โหไม่มีใครตีเลยวะใครที่ damage พอที่จะยับยั้งพวกนี้ได้วะก็คงเป็นเจบิ๊กมัมแล้วก็โกคูแบ็คพิงค์แล้วก็นัสสึคือไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็เป็นสุคุนะเฮ้ยแต่ว่าสุคุนะก็ได้อยู่นะ damage เกือบแสนนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องห่วงแหละตัวพื้นรอห่วงตัวแอร์ละกันและตัวแอร์เซตถัดไปก็มาเลี้ยวนะครับผมซึ่งโอ้โหเลือดแสนเดียวไม่รอดแน่ๆครับทุกคนตอนนี้เพราะว่า damage ตัวละ 20,000นะครับแสนเดียวเนี่ยเอาอยู่สบายมากเรียบร้อยฮะแล้วตัวแอร์ก็ตายไปหมดแล้วแต่ว่าตัววิ่งเฮ้ยตัววิ่งมันจะรีบไปไหนวะครับเนี่ยแต่ว่าจุด damage เยอะจริงๆของเราก็คือจุดนี้ครับจุดที่สุคุนะยืนนะตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ที่ wave 52นะครับก็รู้สึกเห็นถึงความตึงนะครับเพราะว่ามอนแม่งวิ่งเลยออกมาแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าตัว A ออกมาเนี่ยโกคูแบ็คพิงแม่งไม่ตีตัวแอร์แน่นอนครับทุกคนเพราะว่ามันจะหันตีตามตัวสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนเป็น strong แล้วกันนะครับให้โกคูแบ็คพิงเนี่ยตี strong เพื่อที่จะให้มันหันตีตัวแอร์บ้างอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้มันเป็นแผนของเราซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าแต่บางทีเนี่ยบ้านอาจจะแตกเพราะตัววิ่งแล้วก็ได้นะเพราะว่าดูดิมันมาเริ่มมาไกลแล้วอ่ะทุกคนสุคุนะคือมันตีช้าไงแล้วก็บิ๊กมัมเนี่ยก็ถือว่า ช่วยกับทีมได้แหละแต่มันก็แทบจะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เพราะว่าเลือดมอนเนี่ยอยู่เท่าไหร่วะ500,000แล้วสุคุนะก็คือตีตกละตัวละแสนนะครับผมโอ้โหแล้วตีช้าด้วยไงประเด็นถ้าผ่านวงนี้ไปได้คือบ้านเราแตกแน่นอนแต่ว่าอย่าพึ่งเถอะเพื่อนใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคุยกันเฮียทุกคนตอนนี้คือซวยแล้วครับเพราะว่ามันมีตัวหลุดออกมาสุคุนะตีถึงปะวะโอเคครับอุ๊ยไม่ถึงโอ้ยถึงได้อยู่หลุดไปแล้วอ่ะเมื่อกี้แต่ว่าหลังจากนี้ผมว่าหลุดแน่นอน <laughs> สวยแล้วทุกคนทำยังไงดีมันไปแล้วมันไปหมดแล้วตอนนี้โอ้โหผมต้องขายสุคุนะแล้วว่ะทุกคนเพื่อที่จะไปรับมือข้างหลังนะครับตอนนี้ไม่งั้นเนี่ยตุยแน่นอนนี่มาแล้วไงเหลือเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยเลือดไม่เยอะตอนนี้เลือดไม่เยอะได้อยู่ตีครั้งเดียวก็น่าจะตุย ตุยมุยตายแหละโอเคโอ้โหแล้วก็พวกข้างหลังมาแล้วนะครับเราต้องรีบวางแล้วตอนนี้ไม่งั้นก็ตายแน่ๆโอ้โหไม่รอดแล้วทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวเข้ามาได้ไงแล้วสุคุนะคือมึงไม่ตีเลยเหรอเชี่ย56 wave เฉยหัวชมพูโคตรกากโอเคแล้วครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมหัวชมพูที่แบบโคตรจะกากกากมากๆก็ถือว่ากากแหละ56เกินปุยมุยก็ประมาณนี้ละกันนะครับน่าจะเป็น ทีมจบซีรีส์แบบจริงจังแหละเพราะว่าทีมหัวสีเราก็ทำไปครบทุกสีแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะมีสีเรนโบว์อยู่นะก็คือรวมสีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีใครบ้างเป็นตัวแทนสีไหนบ้างนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะอยากให้ใครเป็นตัวแทนสีไหนนะครับทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมมาอย่างเร่งรีบไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย